จริงๆก็วางแผนไว้แล้วว่าจะพาไปดูงานทุกจังหวัดที่เรามีนะครับ ก็จะไปขอความรู้จากหัวหน้าฝ่ายก่อสร้างทุกท่านนะครับ ช่วยอธิบายงานว่าเราทำงานมีปัญหาอุปสรรคอะไรไหม ก็มาเจอโควิดซะก่อนนะครับ ก็เลยไม่ได้ออกไป พอผ่านโควิดมา เราก็โดนเร่งรัดหลายๆเรื่องนะครับ จนถึงณวันนี้เราก็ยังโดนเร่งรัดอยู่เลย เป้าที่เราวางไว้มันก็ ไม่ได้เป็นไปตามเป้านะครับ ก็ไม่เป็นไร ปีหน้านะครับ ก็คิดไว้ว่า จะพาทีมงาน ทุกฝ่ายนะครับ ที่อยู่ด้วยข้างในนะครับ ไปศึกษางานก่อสร้างนะครับ โดยเฉพาะในเขตจังหวัดลำปางเนี่ยเรามี2ที่ละ ก็คือแม่อายกับแม่นึมนะครับ ส่วนที่น่านที่พะเยาเราก็มีห้วยรูก็ยังทำอ่างเก็บน้ำอยู่นะครับ ก็จะได้ไปเรียนรู้งานนะครับ ส่วนที่เชียงรายเราก็มีงานปตล2ตัวนะครับ3ตัวนะครับ ก็จะพาออกไป ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็คิดไว้ว่า2เดือนครั้ง หรืออย่างถี่ๆเลยก็คือเดือนละครั้งนะครับ ก็จะพาออกไปดูงานกันนะครับ ครับ มีท่านใดจะสอบถามอีกไหมครับเรียนเชิญครับ
ครับ ขออนุญาตครับ ผม อยากจะให้ทาง กสครับได้เล่าถึง การก่อสร้างสปิลเวย์นะฮะที่ว่า เราประหยัดต้นทุนแล้วก็ เราไม่ได้ใช้เครนเลย ตัวนี้นะครับเป็นเทคนิคถ่ายทอดให้น้องๆนะครับ ว่ามีวิธีการยังไงฮะ ครับผมขอบคุณครับ
จริงจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช้ซะทีเดียวนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยบางส่วนเนี่ยอาจจะต้องใช้รถแบคโฮช่วยในการหิ้ว pocket นะครับ ซึ่งพวกนี้บางทีนอกรอบนะครับ เพราะว่ามัน ต้นทุน ในแต่ละกสเนี่ยก็มีความแตกต่างกัน นะครับ อย่างผม เผอิญ มีต้นทุนในบางส่วน นะครับ ก็นำมาใช้นะครับ โดยหลักการก็คือว่าเทจากที่สูง นะครับเนี่ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราจะเห็นเลยว่าผมพยายามเลือกชัยภูมิที่สามารถส่งคอนกรีตได้นะครับ ข้างบนเนี่ยข้างบนน่าจะเป็นรถมิกใช่ไหมนะ รถมิกและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ส่งมาทางรางคอนกรีต นะครับ ซึ่งโครงการนี้ไม่ได้ใช้รถเครนเลย ตลอด สิ้นสุดโครงการนะครับ
ทีนี้ถ้าเกิดฝนตกทำไงคะ ฝนตก มันก็ทำไม่ได้ คือ อยากให้กสได้เล่าถึง ทำงานมากี่ปีแล้วนะคะ อายุราชการ
โอ้สวแล้วเนี่ย เออ33 ปีครับ
33 ปี
อยู่ในสายงานก่อสร้างตั้งแต่ปี338ประมาณ25 ปี ครับ
คือ ผ่านงานมาเยอะมาก ชั่วโมงบินสูงมาก เพราะฉะนั้น อยากทราบ อยากให้กสได้เล่าถึงว่าในการทำงานนะคะ มันต้องเจอปัญหาอุปสรรคแน่นอนละ แล้วปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างที่กสเจอแล้วรู้สึกว่ามันหนักหนาแล้วเราผ่านตรงนั้นน่ะ เราแก้ปัญหาตรงนั้นยังไงบ้างใน step ขั้นตอนของงานก่อสร้างที่เจอ แล้วรู้สึกว่า เฮ้ยบางทีมันแทบจะไม่ไหว อะไรอย่างเงี้ย หรือ ผ่านตรงนั้นมาได้ยังไง อยากให้เล่า ให้ฟังหน่อยว่ามีเคยเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แก้ไขยังไง ให้น้องๆฟัง
ครับ ตลอดเวลาอยู่ในสายงานก่อสร้างมา25 ปีนะฮะก็ วิธีการที่ดีที่สุดก็คือว่า ต้องวางแผนให้ดีแล้วก็มองไปวันมองไปถึง ตั้งแต่จุดเริ่มต้นยันสุดท้ายเลยเนี่ยไม่ให้มีปัญหา พอไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องแก้ปัญหา ครับ
ไม่เคยเจอปัญหา
อืมก็ธรรมชาติ ของการก่อสร้างก็ต้องมีบ้างนะครับแต่ว่าไม่หนักหนา สาหัสถึงขนาดแก้ไม่ได้นะครับในส่วนแก้ไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาภายนอกซึ่งเหนือการควบคุม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศไม่ว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นภายนอกอ่ะอันเนี้ยจะเป็นเรื่องที่ ปวดหัวนิดนึง ครับ
เบ๊ะเด็กใหม่น้องใหม่ ถามหน่อย
พี่ช่วย เรียนถามท่านกสนะครับ ที่ผ่านมา ทำงานราชการมานี่มีโครงการไหนประทับใจหรือโครงการไหนที่คิดว่าทำแล้วรู้สึกภูมิใจรู้สึกมันกับโครงการนี้มากที่สุดมีบ้างไหมครับ
โครงการที่ผมประทับใจเหรอ ประทับใจ มีอยู่สองโครงการก็คือโครงการชปเล็กตัวแรก ไม่ใช่ตัวแรก ตัวที่สามที่สี่แหละโครงการนั้นเนี่ยได้ รับเสด็จ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่9กับรัชกาลที่4องค์ปัจจุบันนะครับที่อำเภอเสมิง เป็นโครงการฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการอ่างเก็บน้ำแม่ตุงติงพร้อมระบบส่งน้ำอันนี้ประทับใจมาก นะครับ โครงการ ที่ประทับใจ อีกอันหนึ่งก็คือว่าโอ้โหไกลมากโหดมากอันนั้นปางมาผ้าเลยครับ งานดินขุดสปินเวย์เนี่ยรั้วติดรั้วลวดหนามเลยอีกฝั่งเป็นพม่า นะครับโอ้อันนั้น ผ่านงานมาด้วยความลำบากนะครับ ส่วนโครงการที่ประทับใจอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการที่ เนี่ยครับโครงการอ่างเก็บน้ำแม่ออน2นะครับเพราะเป็นโครงการขนาดกลางตัวแรกที่ผมได้ ทำการควบคุมการก่อสร้างครับ
อ่างแม่ออน2นี่นะครับ ผมก็ได้รับคำชมเชยจากผู้บริหารนะครับ ที่พาท่านไปดูงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผอ.บก.นะครับ ท่านก็ชมว่า อ่างเก็บน้ำทำได้สวยนะครับ ถูกต้องตามแบบ โดยเฉพาะการเรียงหินนะครับ ถ้าพวกเราได้มีโอกาสไปนะครับ ไปเยี่ยมชมจะไปเห็นว่าหินนี่เรียง ถ้าก้มลงไปมองที่หน้าหินนะครับ จะเห็นว่ามันเหมือนกับว่ามันเรียบเป็นแผ่นปูนเลยนะครับ ตรงนี้ ท่านที่สองที่ไปล่าสุดก็ท่านรองอธิบดีฝ่ายวิชาการนะครับ ที่ไปสื่อสัญจรเมื่อต้นเดือนนะครับ ท่านก็ไปเห็นท่านก็ชมว่าทำเขื่อนได้สวยนะครับ อันนี้ผมก็ยืนยันนะครับว่า สิ่งที่ทางพี่วรวัฒน์ทำเนี่ย โดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำแม่ออน2เนี่ย ทำด้วยความตั้งใจใส่ใจนะครับ แล้วก็ทำให้ผลงานออกมาเนี่ยมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับนะครับ เป็นหน้าเป็นตาเป็นชื่อเสียงของสกส.นะครับ ก็ มีท่านอื่นมีอะไรจะสอบถามไหมครับ ครับถ้าไม่มีนะครับก็ถือโอกาสให้พวกเรานะครับได้ ปรบมือขอบคุณให้กับพี่วรวัฒน์อีกครั้งหนึ่งครับที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับพวกเราในวันนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้ที่พี่ให้คำแนะนำกับพวกเรานะครับพวกเราจะได้นำไปปฏิบัติ นำไปทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ให้กับกรมชลประทานนะครับแล้วก็หวังว่าในอนาคตถึงแม้พี่วรวัฒน์จะไปประกอบ อาชีพส่วนตัวนะครับก็ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วมีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ พวกเราอาจจะต้องขอความร่วมมือขอให้มาถ่ายทอดหรืออะไรมาเป็นที่ปรึกษาให้ก็หวังว่าคงได้รับความร่วมมือจากพี่นะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าพี่มีปัญหาหรืออยากให้พวกเราได้ช่วยเหลืออะไรก็ขอให้บอกนะครับทางสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่2ก็ยินดีนะครับที่จะ ดูแลช่วยเหลือนะครับขอบคุณมากครับ ก็ เดี๋ยวเที่ยงก็ทานข้าวกันนะครับพอดีผม